สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ซื้อกุหลาบกิ่งติดตาไปนะคะ แล้วใบมันร่วงออกหมดแบบนี้นะคะ อย่าตกใจนะคะ น้องไม่ได้ตายนะคะ น้องไม่ได้ตายนะ ให้เรานับไปสักสามสี่ตาแบบนี้นะคะ นับเป็นข้อไปหนึ่งสองสามข้อนะคะ แล้วก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวน้องจะแตกยอดใหม่เป็นแบบนี้นะคะ ให้เรารดน้ำนะคะ รดน้ำน้องไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรน้องเนาะ ให้น้องฟื้นตัวก่อนนะคะ เพราะว่าน้องยังเล็กมากๆ ส่วนนะคะ ตรงนี้นะคะที่มันเป็นดำๆนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นตอป่าเนาะ มันเป็นตอป่า เราจะดูแลแค่น้องตรงนี้เนาะ น้องที่เป็นกิ่งเป็นก้านของมันนะคะ ทีนี้วิธีการนะคะ วิธีการตัดนะคะ บางคนไม่รู้ บางทีกิ่งมันหักแบบนี้นะคะ กิ่งมันหักแบบนี้นะคะ เสียดายใช่ไหม บางคนเสียดายเนาะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ให้ใช้กรรไกรอะค่ะ ตัดไปเลยนะคะ ตัดไปเลย เดี๋ยวน้องก็แตกใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วตัดแล้วนะคะ ถ้ามีปูนแดงนะคะ ถ้ามีปูนแดงแบบนี้นะคะ ก็ใช้ปูนแดงทาปิดแผลไว้นะคะ เชื้อโรคเชื้อรามันจะได้ไม่เข้าไปตามแผลที่เราตัดเนาะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้องก็จะแตกยอดใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่เราตัดไปนะคะ เป็นตัวที่เราตัดไปแล้วนะคะ น้องก็แตกยอดใหม่ แล้วนะคะ ดูแลน้องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่นะคะ ก็ต้องดูแลกันไปเนาะ ถ้าใบมันร่วงนะคะ หรือมีเชื้อรา หรือใบมันแห้ง มันไหม้แบบนี้อาจจะเกิดจากเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะคะ ก็เด็ดใบทิ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ น้องไม่ตายนะคะ ให้เราดูแลรดน้ำไปเดี๋ยวน้องจะแตกยอดออกมาแบบนี้ให้เราเห็นเนาะ
คอยตรงนี้ ยัง